บริษัท PDS International ประเทศไทยจำกัดนะครับ ภูมิใจเสนอสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในพื้นที่ปฏิบัติงาน เหตุการณ์เพลิงไหม้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในสถานประกอบกิจการนะครับ โรงงานอุตสาหกรรม ทุกแห่งนะครับ ซึ่งมีเครื่องมือเครื่องจักรนะครับ หรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อยู่ในสถานประกอบการเหล่านั้น เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ย่อมนำมาซึ่งความเสียหายนะครับ หรือการเสียชีวิตนะครับ การบาดเจ็บของผู้ปฏิบัติงานนะครับ ภายในโรงงานเหล่านั้นนะครับ เพราะว่าเวลาสถานประกอบกิจการเนี่ยนะครับ เกิดเพลิงไหม้มันย่อมเสียหายกว่าบ้านทั่วๆไปนะครับ เพราะสถานประกอบกิจการนะครับ มีเชื้อเพลิง อาจจะมีเชื้อเพลิงอยู่ภายในค่อนข้างเยอะ รวมถึงอาณาเขตนะครับ บริเวณของสถานประกอบการค่อนข้างกว้างนะครับ เวลาไฟไหม้ทีหนึ่งเนี่ยนะครับ มันไหม้นานแล้วก็กระจายเร็วนะครับ เรียกว่าเพลิงไหม้ลุกลามเร็ว มันยากที่จะแก้ไขหรือดับให้มันเสียหายน้อยที่สุดอะส่วนใหญ่มันจะไหม้จนเชื้อเพลิงหมดนะครับ หรือพอสยบเพลิงได้เนี่ย มันก็ไม่ทันเสียแล้วนะครับ คือเรียกว่าเสียหายหนักมาก ซึ่งเราจะพบเห็นเหตุการณ์เหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ ตามข่าวต่างๆนะครับ ซึ่งเวลาไฟไหม้ทีหนึ่งความเสียหายรอบด้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้นะครับ วิธีการรับมือวิธีการป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับ คือรับมือป้องกัน และดูสาเหตุนะครับของการเกิดเพลิงไหม้เพื่อเตรียมการเอาไว้นะครับ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นจริงๆนะเตรียมการรับมือเอาไว้ ก่อนอื่นเรามาทราบก่อนว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับ มีสาเหตุมาจากใดบ้างนะครับ เราจะได้ไปเตรียมรับมือกัน 1นะครับ สาเหตุมาจากพฤติกรรมของพนักงานนะครับ เช่นอาจจะเป็นการจุดบุหรี่ในสถานที่ทำงาน หรือสูบบุหรี่ในสถานที่ที่ไม่ควรสูบนะครับ ในสถานที่ที่ไม่ใช่จัดไว้ให้สูบบุหรี่โดยเฉพาะนะครับ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมในการเก็บวัสดุสิ่งของนะครับ คือไม่เก็บเป็นที่เป็นทางนะทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีได้นะครับ 2. ไอระเหยจากสารปนเปื้อนที่ติดไฟได้นะครับ กระจายออกมาจากพื้นที่ควบคุมสารเคมี ซึ่งอาจเกิดความประมาทนะครับนะที่อาจเกิดจากการปิดตู้ป้องกันสารเคมีไม่มิดชิดนะครับ ในส่วนงานที่มีสารระเหยนะครับ สารเคมีน้ำมันนะครับ ซึ่ง เป็นสถานที่ควบคุม และเป็นสถานที่ที่จะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับห้ามลืม ขั้นตอนอะไรเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดนะครับ ต้องรัดกุม หากประมาทเลินเล่อนะครับจนทำให้ สารเคมีเหล่านั้นระเหยออกมาได้มันก็ย่อมนำ มาซึ่งความเสียหายได้เช่นกันเพราะนั้นระมัดระวังให้ดีนะครับบางบริษัทเนี่ย ทำเกี่ยวกับสารเคมีพวกนี้นะครับ ต้องรัดกุมนะครับทำตามกฎข้อบังคับนะครับที่เขาระบุเอาไว้ 3นะครับเกิดจากสายไฟฟ้านะสายไฟที่ชำรุดไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ ซึ่งระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นหัวใจหลักของโรงงานธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับทุกประเภทเลย ในการดำเนินงานนะครับขับเคลื่อนเครื่องจักรนะครับ ต่างๆทำให้พนักงานทำงานได้อย่างราบรื่นเครื่องจักรทำงานได้อย่างราบรื่น เพราะนั้น เมื่อสายไฟ นะครับเป็น ระบบไฟฟ้าเป็นหัวใจหลักเนี่ย เราก็ต้องหมั่นดูแลอย่าให้มันชำรุด นะครับคือต้องดูแล เสมอ อย่าให้มี รอยขาดนะครับรอยหนูแทะนะครับ ถ้าเห็นแล้วต้องรีบแก้ไขทันทีอย่ารอนะอย่ารอให้เกิดปัญหาอย่าคิดว่ามันใช้ได้ นะครับเหมือนปลั๊กไฟอ่ะ ไฟไหม้ตาม บ้านต่างๆเนี่ย สาเหตุหลักๆใหญ่ๆเลยเนี่ย เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร มาจากการ มองว่าไม่เป็นไรมันยังใช้ได้อยู่ นะครับ เห็นเต้ารับ มันเป็นรอยไหม้ก็มองว่าเฮ้ย มันไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ยอมแก้ไข จนสุดท้ายมันลุกลามบานปลายไฟฟ้าช็อตเกิดเป็นเพลิงไหม้ โรงงานอุตสาหกรรมก็เช่นกัน และโรงงานอุตสาหกรรมต้องเข้มงวดอย่างหนักนะครับตรวจเช็คระบบสายไฟ นะครับต้องตรวจเช็คสม่ำเสมอเลยนะครับเห็นอะไรที่ มันผิดปกติต้องแจ้งนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาตรวจสอบ 4นะครับเครื่องจักรที่ชำรุดนะจนเกิดความร้อนสูง ซึ่งอาจเกิดการระเบิดนะสร้างความเสียหายได้ เครื่องจักรที่ทำงานทุกๆวัน มันก็ต้องมีช่วงเวลาพัก มีช่วงเวลาตรวจเช็คนะครับ ด้วยเพื่อไม่ให้เครื่องจักรนั้นเนี่ย มันมีความผิดปกติหรือผิดพลาดนะ เราต้องหมั่นตรวจเช็คมันก็จะมีรอบการตรวจเช็ค เครื่องจักร เหล่านั้น นะครับ แต่ถ้าเห็นความผิดปกตินะครับก็ต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเช่นเดียวกัน 5. สะเก็ดไฟจากการเชื่อมงานในพื้นที่ปฏิบัติงาน ในงานก่อสร้างนะครับ หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการเชื่อมนะและมีสะเก็ดไฟ บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับต้องมีเชื้อเพลิงที่เวลาเชื่อมงานแล้วสะเก็ดไฟไปโดนมันจะเกิดการลุกไหม้ เกิดขึ้นได้เพราะนั้นต้อง ระมัดระวัง หรือแม้กระทั่ง ถ้าบริเวณนั้นนะครับ อาจจะมีความเสี่ยงเวลาเชื่อมและไปโดนเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรไปบังนะครับหา อะไรที่มันเป็นฉนวนกันความร้อนเนี่ยไปบังนะครับไม่ให้สะเก็ดไฟไปโดน นะเพื่อป้องกันอันตราย เอาล่ะเราทราบสาเหตุหลักๆแล้วนะครับคือสาเหตุมันมีเยอะแยะแต่เอาเราทราบหลักๆแล้วเรามาดูวิธีการป้องกันนะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับ 1. หลักๆคือออกเป็นนโยบาย และบทลงโทษของการปฏิบัติงาน อย่างเคร่งครัดนะครับ เช่นการสูบบุหรี่ในพื้นที่ไม่ให้สูบบุหรี่เนี่ยนะครับถ้ายัง ฝ่าฝืนอีก ก็ต้องมีบทลงโทษมาตรการลงโทษในลำดับต่อไป เพราะ ก้นบุหรี่นะครับที่มันยังมีไฟอยู่เนี่ย ถ้าคุณไปสูบในสถานที่ที่มันไวไฟ นะครับ มันก็จะติดไฟได้ นะทิ้งไม่เป็นที่มันก็จะติดไฟได้เหมือนกัน 2. มีการจัดพื้นที่สูบบุหรี่เฉพาะให้พนักงานนะครับ โดยห่างจากพื้นที่ปฏิบัติงานอยู่ในที่โล่งและมีอุปกรณ์ดับเพลิง ตั้งอยู่เพื่อเป็นการป้องกัน นะครับอันนี้ต่อจากนโยบายด้านบน 3. มีการสำรวจสายไฟนะปลั๊กไฟระบบไฟว่ามีการชำรุดหรือมีสายตรงไหนขาด หรือไม่นะครับไหมนะปลั๊กเต้ารับต่างๆ ตรวจเช็คทั้งหมดนะ ถ้ามีต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงทันทีแล้วก็ safety cut เนี่ยมันต้องตัดระบบไฟ ได้อย่างทันท่วงทีต้องตรวจเช็คสม่ำเสมอ เวลามีไฟลัดวงจรมันต้องตัดระบบ ฉับเลยเพื่อป้องกันความเสียหาย 4. เมื่อพบเครื่องจักรชำรุด ก็ต้องมีการประกาศนะครับห้ามใช้งานเครื่องจักรตัวนั้นนะจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมนะครับ วิธีการเตรียมการรับมือเมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้เอาล่ะ เรารู้วิธีสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เรารู้วิธีการป้องกันแล้ว แต่ พอมาถึง เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงเราก็ต้องมีการเตรียมการรับมือหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเหล่านั้นจริงๆมันก็ต้องมีการมาตรการ ในการเตรียมพร้อมนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉิน เรามาดูกัน 1. นะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ย เราจะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ย รู้หน้าที่ว่าควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร เพราะนั้นมันก็ต้องมีการอบรมพนักงาน ให้มีความรู้นะครับ ในการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง ถังดับเพลิงต่างๆ เพราะเพลิงไหม้บางทีมันเริ่มจากเล็กๆ มันเริ่มจากเพลิงกองเล็กๆก่อน ซึ่งมันสามารถ ดับหรือสยบเพลิงได้ด้วยถังดับเพลิง มันก็จะไม่ลุกลามเสียหาย ถ้ามีความรู้เนี่ยพอเห็นเอ้ยมันมี ควันมาแล้ว มันเริ่มมีควันแล้ว เริ่มก่อตัวเป็นไฟแล้ว เอาถังดับเพลิงไปฉีดปุ๊บจบ ไม่ลุกลาม เนี่ยถ้ามีความรู้มันก็จะ แก้ไขได้ทันท่วงทีสถานการณ์ที่ มันอาจจะเล็กๆอยู่ 2 ต้องมีการฝึกซ้อมหนีไฟนะครับในทุกๆ6เดือน หรือ1ปีนะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ หากมันมีไฟลุกลามมาแล้วนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าจะหนีไปทางไหนทางหนีไฟอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่รู้เลยไม่ฝึกซ้อมเลยเนี่ย เวลาเกิดขึ้นจริงมันประมา คนก็จะไปออกันที่เดียว แล้วก็ตายหมู่นะครับสำลักควัน ตายกันหมด นะครับ หรือเหยียบกันตาย เพราะแตกตื่นไง ไม่รู้จะไปทางไหน ก็ไปออกันที่ทางเข้าอะไรเงี้ยทั้งที่มันมีทางหนีไฟ นะครับที่เขาเตรียมพร้อมมาแล้วหรือทางหนีหลายๆทาง จะได้ช่วยกระจายกันไป 3. การ ตั้งถังดับเพลิงนะครับไว้ตามจุดต่างๆเมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับเราจะได้นำหยิบมาบรรเทาเหตุการณ์เพลิงไหม้ได้ทันท่วงที นะครับ เวลาเพลิงเนี่ย มันไหม้จากจุดเล็กๆดับจุดเล็กๆมันก็จบ นะครับแต่ถ้าเราก็ต้องรู้ด้วยนะว่า เพลิงไหม้ลำดับไหนที่เราสามารถ เอาถังดับเพลิงมาดับได้ นะครับไม่ใช่ว่าเพลิงไหม้เห็นเพลิงลุกโชนแล้วเอาถังดับเพลิงมาดับมันดับไม่ได้หรอกมันไปแล้วมันลามไปไกลแล้วเราก็ต้อง ทำมาตรการในการหนีนะครับอพยพไปยังจุดอพยพที่ กำหนดเอาไว้ นะครับ 4. การมีป้ายหนีไฟฉุกเฉินนะครับ ทางหนีไฟมันเป็นสิ่งจำเป็นมากในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมีคนอยู่จำนวนมากเลยมันก็ต้องมีทางหนีไฟที่เตรียมความพร้อมออกจากอาคารได้เร็วที่สุด และก็ เวลาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ย ระบบไฟฟ้ามักจะดับ เพราะนั้นมันจะมืด ป้ายหนีไฟมันต้องประจำจุด นะครับเพื่อพาทุกคนไปยังจุดหนีไฟหรือทางหนีไฟ นะครับได้อย่างถูกต้องเพราะนั้นมันต้องมี ป้ายหนีไฟไฟฉุกเฉินนะครับที่ ฉายตามทาง เราจะได้หนีไปยังจุดนั้น ได้ถูกต้อง เพราะเวลามันมืดๆอยู่ในอาคารแล้วก็ไม่มีหน้าต่างมันมืดหมดเลยอ่ะ ถ้าเราไม่มีไฟฉุกเฉินหรือป้ายหนีไฟมันไม่รู้จะหาทางไปทางไหนนะครับมัน จะเกิดความเสียหายหนักขึ้นกว่าเดิม 5 มีการสอนประถมพยาบาลนะครับ ในสถานการณ์นะครับที่ไม่คาดคิด อาจจะมีเหตุการณ์นะครับที่ทำให้เราจะต้องช่วยเหลือเพื่อน นะครับที่หนีไฟด้วยกันช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นการประถมพยาบาลเบื้องต้นจึงเป็นสิ่งจำเป็น อย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการ CPR นะครับ การพันแผลเบื้องต้นนะครับในกรณีฉุกเฉินนะ หรือการเคลื่อนย้าย ผู้ป่วย นะครับ เช่นเขาอาจจะเกิดอะไรก็แล้วแต่แหละแต่จะเคลื่อนย้ายออกมานะครับไปบริเวณที่ ปลอดภัย นะครับมันก็ต้องมีวิธีการเคลื่อนย้าย ซึ่งก็เรียนไว้ไม่เสียหายนะครับ ในสถานประกอบการทุกแห่งย่อมมีคนหลากหลายประเภทมีทั้งคนที่เคร่งครัดในแนวทางการปฏิบัติและก็ไม่สนใจนโยบายใดๆเลยนะครับที่บริษัทได้ออกมาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา หน้าที่ของบริษัทผู้สถานประกอบการเองก็ต้อง จับตาดูพนักงานหากคนไหนฝ่าฝืนนะครับ ก็ต้องเรียกมาตำหนินะครับแล้วก็ เรียกว่าออก ตามกฎระเบียบอาจจะให้ใบเตือนนะครับ เป็นหนึ่งในวิธีที่นะครับจะทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันสำคัญนะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ตระหนักถึงนะครับว่า ไอ้ความปลอดภัยเนี่ย นะที่เขาออกกฎเกณฑ์ต่างๆมาก็เพื่อความปลอดภัยของตัวพนักงานเองนั่นแหละแล้วก็ลดความเสี่ยงอันตรายของพนักงานและเพื่อนร่วมงานเองนะครับเพราะการปฏิบัติงานนะครับ ของพนักงานบางคนที่ไม่เคร่งครัดในนโยบายในกฎระเบียบที่ ออกมาเนี่ย ย่อมนำมาถึงซึ่งความเสียหาย ได้ นะครับทั้งตัวพนักงานเอง ตัวเพื่อนพนักงานเอง ตัวบริษัทสถานประกอบการเอง นะครับ นะเราดังจะเห็นจากหลายๆข่าวที่เราพบนะครับ จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ต่างๆนะครับบางส่วนมาจาก การประมาทเลินเล่อนะครับของพนักงานนะครับที่อยู่ในบริษัท หรือสถานประกอบกิจการนั้นเอง นะครับที่ประมาทเลินเล่อ นะครับลืมนั่นลืมนี่นะจนทำให้ กลายเป็นโศกนาฏกรรมนะครับเพราะ ไฟไหม้เนี่ย นอกจากทรัพย์สินแล้วสิ่งสำคัญก็คือชีวิต นะทรัพย์สิน ก็มอดไหม้ไปด้วย ชีวิตของพนักงานบางท่านที่หนีออกมาไม่ทันหรือสำลักควัน จนเสียชีวิต เขาก็สำคัญเหมือนกัน นะเห็นไหมว่าบางครั้งจากการประมาทเลินเล่อนะครับ นำมาซึ่งความเสียหาย มากมายเลยทีเดียว ฉะนั้นจะประมาทไม่ได้เลยนะครับจะประมาทไม่ได้เลย นะก็ฝากกันไว้นะครับ สนับสนุนโดยบริษัท PDS International ประเทศไทยจำกัดนะครับเว็บไซต์ pdsthailand.com เบอร์โทรศัพท์ 02 361 8191 ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทนะครับมีอุปกรณ์ safety ตั้งแต่หัวจรด เท้าเลยนะครับหมวก safety ถุงมือ safety ชุดป้องกันชุด PPE ป้องกันสารเคมีเข็มขัดนิรภัยกันตกนะครับรองเท้า หัวเหล็กพื้นเหล็กนะครับ ต่างๆมีให้เลือกสรรนะใครสนใจลองไปติดต่อสอบถาม ดูได้ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลย